วันนี้ พามาเที่ยวดู วัดหนองกวางโจน วัดเล็กๆนะครับ อยู่อำเภอหนองแซง สาเหตุที่พามาดูนี่เพราะว่า ได้ยินชื่อแล้วแปลกใจ ทำไมถึงเป็นหนองกวางโจน มาเจอโบสถ์ก็สวยน่ารักดีครับ สัญลักษณ์ของโบสถ์เนี่ยแปลก แปลกใจแปลกตา สังเกตดูตรงหน้าบันครับ หน้าบันโบสถ์ เดี๋ยวดูนะครับ หน้าบันโบสถ์เป็นรูปกวางนะครับ ซึ่งปกติจะเห็นรูปเป็นพระอินทร์หรือเทวดา อารักษ์ประจำ วัดต่างๆ แต่นี้เห็นเป็นรูป กวางแปลกใจดีเหมือนกันครับ